AI เจ้าอื่นเขาโกรธไหมหรือเขามีพันธสัญญาอะไรกับน้องโพมันถึงทำตรงนี้ได้
อ๋อ ไม่โกรธหรอก เพราะว่าโพจ่ายตังค์คือจริง ๆ แล้วอ่ะต้องเล่าว่า generative AI ทุกค่ายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Gemini ChatGPT หรืออะไรก็ตามเนี่ยเขามี สอง business model คิดภาพเป็น บี ทู ซี กับ บี ทู บี ขายปลีกกับขายส่ง ขายปลีกเนี่ยคือ ChatGPT ที่เขาทำออกมาขายคุณ คุณใช้ฟรีได้ไม่กี่ prompt คุณต้องจ่ายตังค์เพิ่มอัปเกรดอะไรอะคือขายปลีก แต่เขามีเวอร์ชันขายส่ง ซึ่งน้องโพอ่ะไปซื้อเวอร์ชันขายส่งมาใช้ เพราะงั้นสุดท้ายแล้วอ่ะทางโพเองอ่ะเขาก็คือเชื่อมต่อแบบถูกต้องจ่ายเงินให้กับทางทั้ง OpenAI ทั้ง ChatGPT ทั้ง Gemini ทั้ง Llama ทุกค่ายอย่างถูกต้อง แค่เอามาสร้างเป็นแชทบอทที่มีฟีเจอร์ในการที่เป็นกลางและเรียกทุกค่ายได้ แล้วก็อัปเดตเร็วมาก ๆ จนเริ่มคิดว่าพนักงานมึงเนี่ยเป็น AI หรือเปล่าเอออย่างสมมติว่าตอน Veo ออกอย่างเงี้ยตอน Imagen ออกอย่างเงี้ยตอนที่ จี พี ที โอ ทรี มันออกอย่างเงี้ยคือทันทีที่ออก สอง ชั่วโมงมันเชื่อมเสร็จอะแล้วก็เลยแบบเร็วไปไหมวะ แต่ก็เป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ดีมากๆเครื่องมือหนึ่งแล้วก็ถูกต้องแน่นอน เพราะว่าเขาเบื้องหลังก็จ่ายให้กับทุกๆค่ายที่เขาเชื่อมต่อเวลาคุณเรียกใช้เขาเลยต้องคิดเครดิตคุณไงเพราะเครดิตเหล่านั้นเนี่ยก็จะถูกไปคิดมาเป็นรายได้ของโพแล้วโพก็จะไปจ่ายให้กับทาง OpenAI ทาง Gemini ทาง DeepSeek ทาง Claude ต่างๆ อย่างถูกต้องนั่นเองค่ะ